โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกโอเคเอาใหม่วันนี้ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกม Goat Simulator ทุกคนอาจจะเบื่อแล้วครับทุกคนอาจจะสงสัยให้ทำไมผมถึง cast อยู่นะครับก็คือผมจะมาสอนปลดล็อกตัวละคร จริงๆมันจริงๆทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะครับ แต่คือให้มาถึงภาคห้าดีกว่านะครับให้มาถึง part ห้ามันน่าจะดีกว่านะโอเคผมจะได้ซื้อ Goat Simulator เวอร์ชันอื่นมานะครับมา ลองเล่นดูโอเค รอบนี้เราไปเราเราไปหาตัวละครแพะกันเถอะครับ โอเคเริ่ม ซึ่งผมจะมาสอนหาแพะนะครับซึ่งแพะที่หาง่ายที่สุดน่าจะเป็นแพะ ไอ้เจ้าแพะอันนั้นนะครับแพะกระปุก ผมอาจจะมีอะไรผิดพลาดด้วยผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมไม่เข้าใจทำแอดแคสผมมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ คือแบบมันบิดผิดพลาดอยู่ประมาณนึงครับคือแบบมันจะ อะไรก็ไม่รู้ครับจริงๆถ้าใครดูแอปใครดูคลิปผมไม่ออกก็สามารถไปดูช่องอื่นได้นะครับ กดติดตามผมแล้วค่อยกดติดตามช่องอื่นเพราะว่า ช่องอื่นเขาก็น่าจะเป็นผมได้แรงบันดาลใจมานะครับ อย่างแรกครับที่ที่เราตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ให้คุณเดินเข้าไปเลยครับ แล้วให้เรามากระโดดนะครับกระโดดที่ไหนก็ได้ครับกระโดดคุณจะกระโดดตรงไหนแล้วก็กระโดดลงไปเลย แล้วคุณจะได้ตัวนี้มานะครับ ผมบอกเลยตัวเนี้ยมันความสามารถของมันก็คือ ถ้าคุณตกจากที่สูงมันก็จะแตกนี่เอง โอเคเราไปดูตัวต่อไปกันนะครับโอเคตัวต่อไปเนี่ย คือตัวนี้นะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับให้ดูท่านผู้ชมนะครับ คือให้ท่านผู้ชมเก็บเงินให้ครบถึงห้าหมื่นนะครับ เก็บเงินให้ครบถึงห้าหมื่นนะครับมันจะปลดล็อกทุกอย่างผมไม่รู้นะหนึ่งล้านคืออย่าง โอเค ถ้าคุณปลดล็อกคุณจะมีสิทธิ์ที่ปลด ที่จะหาแพะได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคเราไปดูตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคือแบบ หายากเหมือนกันนะครับหายากประมาณ ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหากัน ผมลืมนะครับผมต้องไปฝั่งนี้โอเคใครที่ลำบากครับขับรถแม่งเลยครับ ขับแม่งเลยครับขับนะครับขับมาตรงนี้นะโอ้ยแหลกแหลกไม่ใช่ตรงนี้ครับ เจ้าวัวเหรอเราจะมาตามหาใน part สี่ มาครับเดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนก่อนนะ ปรับก่อน นี่ครับคือขยะมันเยอะอยู่นะโอ้ กดเข้าไปครับ เราไปดูกันนะ แล้วก็รอนะครับ โอเค มาแล้วครับ โอเคตัวซึ่งตัวนี้จะหาง่ายหน่อยนะครับ แค่ให้ท่านผู้ชมเดินมาข้ามสะพานตรงนี้มาเลยครับ เออตายไปซะ แล้วก็เดินเข้ามาในนี้นะครับ นี่ พอเดินเข้ามานะครับ ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะ แล้วก็กระโดดเลยครับ พอกระโดดเหยียบแล้วให้เราผู้ชมหยุดอยู่นิ่งๆจนกว่าเสียงจะหายไปพอเสียงหายไปนะครับให้เราเดินแล้วก็ กดโจมตีนะครับ หรือกด หัวโขกนี่แหละตรงนี้ครับ นี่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  จนกว่ามันจะเป็นสีขาวดำนะ สีขาวดำนี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้สีขาวดำแบบนี้แต่ถ้าท่านผู้ชมลุกออกนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจัดที่ที่ยืนดินก่อน เดี๋ยวที่ดูดินดินก่อน พอท่านผู้ชมกดหัวโขกเสร็จปุ๊บให้ผู้ชมอยู่นิ่งๆนะครับห้ามไปไหนเราก็จะได้แพะมาแล้วครับ สีก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ผมไม่รู้นะ ซึ่งความสามารถมันก็คือถ้าเลียแล้วมันจะอันนี้นะ เดี๋ยวผมลองเลียคนนี้ก่อนนะ เลีย เออ ผมไม่รู้แหละมันทำยังไงได้ เออนี่ไง สามารถ ขโมย ดี เอ็น เอ ได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย โอเคครับ เราไปที่ต่อไปดีกว่า นะครับ ไปที่ต่อไป โอเค ผมติดบั๊กนะครับ ผมต้องรีใหม่เลย โอเคนะครับ ผมคุณต้องมาทางนี้นะครับ เออแล้วคุณเดินช้าๆนะครับ มาทางนี้ ไม่งั้นคุณตกมาในนี้ครับ ซึ่งตรงนี้คุณไม่สามารถลงได้นะครับ คุณจะต้องเอาของมาห้าอย่างใส่ลงไปครับ คุณจะเอาอีหยังก็ได้ครับ ขอให้ไม่ใช่ตัวสิ่งมีชีวิตก็พอ คุณห้ามตกลงไปครับ เพราะคุณตกลงไปคุณต้องรีตัวละครใหม่ เออ ลงไป คุณจะเอาอีหยังก็ได้ครับ ผมคุณจะเอานี้ก็ได้นะ คุณไม่สามารถเอาคนได้ครับ หรือสิ่งมีชีวิตนั่นแหละ ถ้าคือก็คือมันเอาสิ่งมีชีวิตไม่ได้นะครับ มันต้องเอาไอ้พวกสิ่งของนี่แหละ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป เอาอะไรก็ได้ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ใส่ไหนไม่ได้ อ่า ลงไป เรียบร้อยครับ ให้ท่านผู้ชมอยู่นิ่งๆนะครับ เวลาถ้าคุณใส่หมดแล้ว อยู่นิ่งๆครับ มันจะมี มันจะมีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ black อะไรนะ black black hole เออ black hole มันจะมี black hole นะครับ แล้วก็รอนี่ครับ จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ความสามารถมันก็คือ ปล่อย black hole ออกมานะครับ อันตัวนี้คือดีมากเลยนะครับ คือเดิน turn เดินได้นะครับก็เร็วนะครับ อันนี้โคตรโหดเลยครับ แต่เวลาล้มก็แปลกประหลาดมากหักมันบา สวัสดี โอเค เราไปที่ต่อไปกันดีกว่าครับ โอเค แล้วก็โอเคครับ เราไปที่ต่อไปกันเลย นะ โอเคที่ต่อไปนี้นะครับ จะเราเราจะต้องไปที่ตรงที่มันเป็น ยู เอฟ โอ นะครับ ทุกคนอาจจะไม่ต้องตามหานะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ใน part แรก part แรกนะครับ part แรกมันมีอยู่แล้วนะครับ พวกคุณไม่ต้องไปตามหาหรอกครับ ไม่ต้องไปตามหาดู part แรกก็พอนะครับ คุณไม่ต้องไปตามหานะครับ เพราะว่าดูแค่แค่ดู part แรกครับ เพราะว่า part แรกมันมีอันนี้อยู่หาเอเลี่ยน คือแบบสามารถไปปลดล็อกตัวละครได้หรือดูช่องอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ เก็บเงินได้ห้าหมื่นก่อนถึงจะดีนะครับ เพราะว่ามันตัวตัวละครทุกตัวมันอาจจะอยู่ในตัวละครบางตัวอาจจะอยู่ในสถาน สถานที่นะครับ ที่เราจะต้องใช้เงินปลดล็อกนั่นเอง นะครับ นั้น เหมือนกับอันเนี้ยครับ ที่มันเป็นแพะที่มันเป็นแพะกระปุกอะครับ คุณต้องปลดล็อกก่อน อ่ะ มาครับ มันก็จะเป็นทางนี้นะครับ ฝ่ายร้ายกับฝ่ายดี ซึ่งคุณจะไม่สามารถลงไปดีตรงๆได้นะครับ คุณจะต้องพามนุษย์ลงไปด้วย นะครับ คุณถ้าคุณลงไปคุณจะไม่ได้แพะนะ ให้คุณลากคนมานะครับ ลากคนมา คุณจะเอาฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่ผมทำให้ตัวอย่างก็คือฝั่งดีนะ นี่ครับ แล้วคุณก็โดดลงไปกับมนุษย์ นี่คุณก็จะได้เป็นตัวนี้แล้วครับ กูจอบ โอเคนะครับ ส่วนผมแค่นี้แหละครับ อันนี้ผมให้เป็นตัวอย่าง ทุกคนสามารถกระโดดลงไปนะครับ พาคนสามารถกระโดดลงไปได้สองฝั่งเลยนะครับ ก็คือต้องใช้แค่คนเดียวโดดเข้าไปนะครับ คุณจะใช้คนเดียว คุณต้องใช้คนเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค อีกอันนึงนะครับ ให้คุณให้ท่านผู้ชมไปอันนี้นะครับ ไปเก็บเองนะ เพราะว่ามันเหมือนกับอันฝ่ายดีเลย อันฝ่ายร้ายเนี่ย คุณก็ไปปลดล็อกคุณจะได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามหากันนะครับ ตัวต่อไปเนี่ย จะเป็นตัวตัวอย่างดีวะ นี่นี่ ไหน นี่ปะ นี่นี่เป็นตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เศรษฐีนะครับ โคตรดีเลยครับ ใครที่ได้ตัวนี้มาคุ้มครองนี่โห โคตรดูโคตรใช่โคตรดีเลยครับ ผมบอกเลยตัวนี้คือตัวที่ผมชอบที่สุดในโลกนะครับ คือไอ้แพทตัวนี้มันมีประโยชน์ก็คือสามารถเสกเงินได้นะครับ เออ มีประโยชน์มากอะ่ะ เอาไว้ฟาร์มเงินนะครับ ซึ่งการที่เราจะปลดล็อกสถานที่มันก็คือประมาณห้าหมื่นนะครับ โอ้โห แพงมากครับ แต่คุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าเราจะได้แพะ จะได้ตัวละครแพะมามันคุ้มมากครับ ผมบอกเลย เออ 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 ไอ้พวกมนุษย์บ้าเอ้ย แก ผมจะพยายามทำให้มันสั้นที่สุด เห็นไหมไอ้พวกนี้มันมาก่อสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เนี่ยครับ เรามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เนี่ย ใกล้ๆกับไอ้ตึกฟ้าเนี่ยครับ โอเค แล้วเราก็เข้าไปเลยนี้เลยครับ ซึ่งคุณเวลาคุณเก็บเงินไม่ได้ถึงห้าหมื่นอ่ะ คุณจะไม่สามารถเข้าไปได้ ประตูมันจะปิด แต่ถ้าคุณเก็บเงินได้ถึงห้าหมื่นแล้วคุณจะสามารถเข้าไปได้ มันจะเป็นแบบนี้ประตูมันจะเปิด โอเค เข้าไปเลยครับ แล้วคุณจะเจอกับไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาใส่หมวก เขาเป็นคนรวยนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปเซตหยอเขานะครับ ก็คือค่านั่นแหละครับ นี่ โอเคครับ พอคุณเซตหยอเขาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้แพะเลยนะ โอเค นี่ แพะ ความสามารถก็คือแบบนี้แหละ ที่ผมโชว์ไป เอาโห โอ้โอ เคครับ ไอตัวนี้ความสามารถก็คือเสกเงินนั่นเอง สามารถเสกเงินมานะครับแสมโจมตีด้วยด้วยโอเค ไปดูตัวต่อไปกันนะครับนี่คือตัวสุดท้ายแล้วครับ ผมจะพาสอนไปเอาตัวสุดท้าย ซึ่งตัวสุดท้ายนะครับคุณต้อง อันนี้นะ คุณต้องอันนี้เท่านั้นนะครับทุกคน คือแบบต้องปลดล็อกอะไรนะเดี๋ยวนะ ต้องปลดล็อกสามพันสามสามหมื่นนะ สามหมื่นนะครับ ปลดล็อกสามหมื่นปะยังไงวะ เออเดี๋ยวนะยังไงวะ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันคือไง สายดูสามหมื่นเจ็ดพันดิ อ๋อไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น ผมพูดผิด มันเป็นในตรงนี้เว้ย เออตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวก่ง ตัวก่งบ้าบออะไรวะแล้วมันมีตัวนั้นด้วยนะมันมีแพะ ตัวละครแพะอยู่สองตัวนะ ที่นั่นนะครับผมว่า ต่างมิติอะครับตรงนี้ ทุกคนผมช่วยผมด้วยผมติดบั๊ก เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับนี่คือบั๊กที่ผมค้นพบเป็นคนแรก โอ้ my god ผมว่านะมันมีพอดีนะครับผมทำหนึ่ง part ห้า ก็ดีอยู่นะ เราไปตรงนั้นก่อน ผมว่าแค่พอดีแค่นี้ก็พอแล้วนะเพราะว่าผมจะขยะจะเต็มซะก่อนนะครับหรือไม่ดีวะ เออไปก่อนเลย เพื่อได้แพะ โอเคครับเรารีบๆไปครับ รีบๆไปรีบ รีบจบ easy easy ผมจะไม่บอกว่ารายละเอียดมากเกินไปนะ แต่แค่ผมจะเดินมาตรงนี้แหละนี่ครับตรงนี้เลย เดินไปครับ โอ๊ย ผมลืมผมลืมบอกท่านผู้ชมว่าให้กระโดดข้าม เดี๋ยวใครที่มาเลาะทางนี้ก็โคตรสุดยอดเลยครับคุณเป็นแชมป์โลกเลย โอเคครับให้เราเลือกตรงนี้นะเข้าไปเลยครับ ใกล้ๆหน้าทางเข้าเลย คุณเข้าไปนะครับมีแค่อันเดียวนะครับที่เราสามารถปลดล็อกแพะได้นะครับก็คือในมิตินี้ครับนี่คือมิติที่เราสามารถปลดล็อกแพะได้สองตัวเลย โอเคเราไปเริ่มกัน อย่างแรกให้ท่านผู้ชมเดินลงมาเลยนะพอเดินลงมาเสร็จปุ๊บเดินไปทางนั้นครับ นี่นี่นี่ทางนี้ ตรงนี้ครับตรงที่มันมีตรงนี้แหละ มันปลดล็อกแหละโอเค โอ๊ย ขออภัยด้วยที่ผมไอ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวใช่ไหมมันจะหน้าหนาวแล้วไม่ได้หน้าฝนแล้วหน้าฝนมันกำลังจะตาย โอเคครับกระโดดมาแบบนี้ครับแล้วก็ เข้าไปในนี้เลยครับเข้าไปครับ นี่คุณก็จะได้เป็นแพะอันนี้นะครับแพะกล่อง เดี๋ยวผมขออีกตัวหนึ่งนะครับผมขอแถมท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมจะได้ดีใจนะครับสงบสงัด จะได้ดีใจมีความสุขนะครับ จริงๆทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันแพะมันอยู่ที่ไหนกันบ้าง ซึ่งเอแพะเกาะตรงเนี้ยมันไม่มีประโยชน์อะผมที่ผมรู้อะครับ คือแบบโอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดีก่อน ตัวละครน่ารำคาญ ให้คุณเลือกหมวกนะครับร้านของเล่นให้คุณเลือกหมวก คุณจะเลือกหมวกอะไรก็ได้ครับ คุณให้ผมขอให้เป็นสามหมวกนะครับ คุณจะเอาหมวกอะไรก็ได้ เอาสีซ้อนกันก็ได้นะ ผมเอาแบบนี้ นี่ครับ นี่คุณก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ คุณจะได้แพะแล้ว ไม่ครับ แพะ เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมหาก่อน แพะตัวไหน มันจะปลดล็อกให้คุณ หาก่อนนะ นี่ครับ แพะตัวนี้จะปลดบล็อกให้คุณ ซึ่งแพะตัวนี้เหมือนแพะตัวปกติตัวนี้เลย แต่ชื่อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ normal แพะ โอเค normal goat นั่นแหละ Goat Simulator อ่าทุกคนเราก็โอเค แค่นี้แหละ ก็โอเค ก็ขอกราบสวัสดีโอเค ก็ขอ โอ้ยเนาะผมก็ โอ้ย ขำจริงๆน่าขำโอเค ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้คุณคุณอยากให้ อี พี สี่ ผมน่าจะปลดล็อกไอ้เจ้ามอได้นะครับ ก็คือไอ้เจ้าวัวนั่นแหละ ผมจะสอนปลดล็อกไอ้เจ้าวัวนะครับเซิงเดี๋ยวผมดูก่อน ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกไอ้ตัวนี้มันไม่มันปลดล็อกให้ละเพราะว่ามันปลดล็อกให้ตั้งแต่เราเข้ามาเล่นเกมเลย ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อก ไอ้นี่ผมปลดล็อกแล้ว ไอ้นี่ครับยังไม่ได้ปลดล็อกไอ้นี่ด้วย อันนี้ก็ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ปลดแล้ว อันนี้ปลดแล้ว อันนี้น่าจะปลดแล้วครับ เพราะว่าผมให้ท่านผู้ชม นี่ยังไม่ปลด อันนี้ยังไม่ปลด อันนี้ให้ปลดแล้ว อันนี้ให้ปลดแล้ว โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เหลือห้าตัวนะครับ ที่เราจะต้องมาปฏิบัติการนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่ต่อไปด้วยนะครับ โอเค ผมก็ขอให้ผู้ติดตามผมถึง หนึ่งพัน sub ถึงจะได้ดีใจ โอเค เดี๋ยวผมจะได้มีคอนเทนต์ดีๆมาอีกนะครับ เอ้าคุณไม่ดูคลิป Goat Simulator แบบนี้นะครับ ผมจะไม่มีคอนเทนต์ดีๆมาเลย แต่ถ้าคุณดูเนี่ย ผมขอสุดยอดเลยครับ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลย โอเค บ๊ายบาย